เธอไม่ต้องห่วงนะ ไก่นี้เราจะเอามาเพื่อเธอ
โอ้ยเว้ย
จะระเบิดแล้ว
ล่วงล่วง
มันหรือเราล่วงอ่ะ
มันล่วงสองมันล่วงสอง
ลงไปหนึ่ง มีอีกอยู่บ้านหน้า
อยู่ในบ้าน
น็อกอีกหนึ่ง
หมดหมด
หมดยังอ่ะ
หมดหรอ
หมดใช่ไหม
หมดยัง
หมดไหม หมดดิ
หมดมั้งไม่รู้ดิ
หมดแล้วครับหมด อะไร
ตายคนแรกเลย
โคตรผม
เฮ้ยยังอยู่เหรอเธอ
ก็ทิ้งเราแล้ว
นึกว่าทิ้งเราไปแล้วเธอไม่ต้องห่วงนะ ไก่นี้เราจะเอามาเพื่อเธอ
นี่
นี
ก็เอาจริง่
มาดิวะ
คิมิโนโตะโกนิมัส
มีโนเตอร์
ขึ้นเลยวะ
เคนายคุณเอาโคแปดมา
อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะ
โคแปดมา
เอาไปดิเร็วๆ
เดี๋ยวโคแปด
ทิ้งดิ เอาหกมาคืนผมด้วย
อย่างนี้ต้องได้เล่น เบอร์สองอย่าขึ้นไปดิ อย่าขึ้นก่อน
หมดหมดหมด
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วฮะ
หมด
ยิงกับตี้ข้างล่างนะ อยู่บ้านข้างล่างนี้เปล่า อ้าว
นี่ ระดับ
เดี๋ยวได้วัด เดี๋ยวได้รู้ว่าใครคมกว่า
เจอเคผมเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เป็นลูกไหนวะเนี่ย อ๋อลูกนี้
Watch out!
อยู่บ้านน่าจะมีนะ
ลูกเนี้ยตัวหนึ่ง
Watch out!
แบบ ไวไปนะ เออ
อย่าทะลึ่ง
ยิงจากไหนวะ
อย่าทะลึ่ง
อยู่บนบ้านหลังคาอ๋อ
อย่าทะลึ่ง
เอาหมดเลย
เออ เอาหมดเลยดิ
one shot one kill triple kill
เดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
ตรงไหน
ไก่นี้เพื่อเธอเฮ้ยอยู่หน้าเรา ไก่นี้เพื่อเธอ
โอ้โห
โอ้
ไก่นี้เพื่อเธอ
นี่ ถามไปดิ
ไม่
<laughs>